สวัสดีครับ พบกับรายการ GoodNice Channel มีผู้ชมที่คุยกันต่อเนื่องเรื่องของพระเครื่องเครื่องรางของขลัง แล้วก็ต้องโยงมาถึงสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือ สงฆ์พระสงฆ์เนี่ยครับ เหมาะสมไหม ที่จะปลุกเสกเครื่องรางของขลัง เราก็ต้องมาดูว่าอะไรคือกิจของสงฆ์นะครับ โดยแท้จริงแล้วเนี่ยกิจของสงฆ์ถูกกำหนดไว้แล้วตามพระไตรปิฎก พุทธเจ้าท่านทรงบัญญัติไว้ ครั้งหนึ่งที่พระองค์ทรงส่งพระอรหันต์หกสิบรูป ไปประกาศพุทธศาสนามีความตอนหนึ่งว่า เธอทั้งหลายจงเที่ยวจาริกไปเพื่อประโยชน์ และเพื่อความสุขแก่มหาชนเป็นอันมาก แสดงชัดเจนว่าพระพุทธเจ้าท่านมุ่งเน้นให้เป็นกิจของสงฆ์เผยแพร่ศาสนาเท่านั้น เป็นไปเพื่อทำในสิ่งเป็นประโยชน์และความผาสุกคือพหุชนะหิตายะ พหุชนะสุขายะ ดังนั้นกิจของสงฆ์ต้องใช้พระธรรมวินัยเป็นข้อกำหนด มิใช่ใช้ความรู้สึกนึกคิดของพระสงฆ์หรือความรู้สึกของชาวบ้านเป็นข้อพิจารณา อันว่ากิจแท้ๆของพระในศาสนาพุทธก็คือคันถธุระและวิปัสสนาธุระเท่านั้นนะครับ แต่เมื่อพระต้องเกี่ยวกับสังคมตลอดตลอดหนีไม่พ้น จะไปหลีกแบบเด็ดขาดทำนองฤาษีชีไพรไม่ได้ เพราะพุทธเจ้าเองท่านก็ทรงบัญญัติให้พระแสวงหาอาหารด้วยการออกบิณฑบาตห้ามไปหลบในป่าปลูกผักปลูกพืชกินเอง นี่คือข้อบัญญัติที่ทำให้ภิกษุต้องออกมาพบปะเกี่ยวเนื่องกับชาวบ้าน จึงมีภาระอื่นๆที่เกี่ยวกับสังคมหลายเรื่อง ตั้งแต่สมัยพุทธกาลที่พระพุทธเจ้าท่านยังทรงพระชนชีพอยู่ คือพระพุทธเจ้าท่านเสด็จไปห้ามกองทัพของพระเจ้าวิทูทพะถึงสามครั้ง จนเป็นที่มาของพระพุทธรูปปางห้ามญาติ ซึ่งเมื่อพระพุทธองค์ทรงใช้ความพยายามอย่างที่สุดแล้ว ไม่มีใครเชื่อ ท่านก็ทรงวางอุเบกขา ปล่อยวางให้เป็นไปตามกรรม หรือตอนที่ท่านเสด็จไปสวดมนต์ทำน้ำมนต์ให้ชาวเมืองไผ่สาลีเพื่อไล่ผี หรือที่พระพุทธเจ้าท่านทรงส่งพระโมคคัลลานะให้ไปช่วยคุมการก่อสร้างวัดปุปผารามที่พระนางวิสาขามหาอุบาสิกาอุทิศถวายให้ กิจเหล่านี้ไม่ใช่ทั้งคันถธุระและไม่ใช่วิปัสสนาธุระ แต่เป็นกิจที่ช่วยเหลือสังคมสงเคราะห์โลก ซึ่งเมื่อมีเหตุเหมาะสม พระก็ต้องทำหลีกเลี่ยงไม่ได้ ผมใช้คำว่าก็ต้องทำนะครับ แต่ตถาคตเนี่ยท่านมิได้มีพุทธานุญาตให้พระภิกษุผู้อื่นทำ ท่านทรงตรัสไว้ว่าให้พระตถาคตเท่านั้นที่ทรงทำได้หรือต้องขอพุทธานุญาตเป็นครั้งคราวไปเท่านั้น เห็นไหมล่ะครับว่าอะไรที่ไม่ใช่กิจของสงฆ์ตามที่ท่านบัญญัติไว้เนี่ย ก็คือคันถธุระและวิปัสสนาธุระเนี่ยต้องขออนุญาตต่อพระพุทธองค์ แต่ต่อมาพระสงฆ์ได้เข้ามีบทบาทในการช่วยแก้ไขปัญหาเดือดร้อนของชาวบ้าน ตามประวัติศาสตร์ชาติไทยนะครับ พระสงฆ์ท่านก็ทรงไม่ได้นั่งนิ่งดูดายเมื่อเกิดเหตุเพศภัยขึ้นในบ้านเมือง ก็จะมีครั้งนั้นที่พระสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ก็จะมี พระสงฆ์ก็คือสมเด็จพระพนรัตน์ พระสังฆราชอรัญวาสี หรือพระมหาเถรคันฉ่องนั่นแหละครับ พระอาจารย์ในสมัยพระองค์ดำ เป็นพระมหาเถระผู้ทรงคุณอันยิ่งใหญ่ต่อประชาชนไทยนับแต่เวลาที่ได้กอบกู้เอกราชฟื้นฟูประเทศจากการตกเป็นเมืองขึ้น หากสมเด็จพระพนรัตน์ท่านไม่ทรงยับยั้งแผนการของพระยาเกียรติและพระยารามที่ทรงลอบปลงพระชนพระนเรศโดยบัญชาของพระเจ้านันทบุเรงหงสาวดีเราชาวไทยคงไม่มีองค์พระนเรศผู้ทรงปรีชาสามารถมากอบกู้บ้านเมืองให้เป็นปึกแผ่น หาก สมเด็จพระพนรัตน์ท่านไม่ทรงบิณฑบาตขอชีวิตเหล่าทหารในการทำศึกสงครามยุทธหัตถีตอนนี้ก็คือที่ช้างหลุดไปแล้วพระนเรศท่านจะทรง ลงโทษจตุบาทแล้วก็ทหารที่ตามช้างนะครับว่าต้องได้รับโทษทันอาญา ทีนี้พระ สมเด็จพระพนรัตน์ท่านก็มาขอบิณฑบาตไว้เพราะจะทำให้ไพร่พลขาดกำลังใจและขาดคนที่ดีที่มาช่วยชาติบ้านเมืองได้อีกมากมาย แม้อาญาเมืองยิ่งใหญ่แต่ด้วยเดชแห่งบุญสังฆบารมีอันสมเด็จพระพนรัตน์ได้แสดงถวายแก่สมเด็จ พระนเรศยังทรงพิจารณาโดยไม่ทรงถือเอาภัยอันที่พระองค์ได้รับมาใหญ่เหนือกว่าพระศาสนาและคำเตือนของมหาเถระผู้ประเสริฐทำให้แผ่นดินสงบร่มเย็นสืบมาพระอาจารย์ธรรมโชติ นิมนต์พระอาจารย์ธรรมโชติค่ายบางระจันสมัยปลายกรุงศรีอยุธยาเดิมทีเนี่ยท่านจำพรรษาอยู่ที่วัดเขานางบวชเมืองสุพรรณสุพรรณบ้านฉันนะครับ พอพม่ายกทัพเข้ามาตีกรุงศรีชาวบ้านบางระจันได้ตั้งค่ายรวมตัวกันต่อสู้กับพม่ารามันอย่างอาถรรพ์ได้ นิมนต์อาราธนาหลวงพ่อพระธรรมโชติเข้าอยู่ในค่ายเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับนักรบชาวบางระจันพระอาจารย์ธรรมโชติเป็นผู้มีเวทมนต์และคาถาอาคมแก่กล้ายิ่งนักท่านลง ผ้าประเจียดและตะกรุดพิสมรคุ้มครองนักรบชาวบางระจันจงได้ชัยชนะติดต่อกันถึงเจ็ดครั้งและในสายกรุงรัตนโกสินทร์คงต้องกล่าวถึงการจุดใต้ ใต้คือขี้ไฟที่จุดแล้วสว่างๆนะครับ การจุดใต้เป็นคบไฟอย่างนั้นนะครับ ของสมเด็จพุทธจารย์โตซึ่งเป็นประจักษ์พยานชัดว่าท่านเจ้าประคุณสมเด็จพุทธจารย์โตได้กระทำกิจของสงฆ์อันยิ่งใหญ่เพื่อเป็นประโยชน์สุขของสยามประเทศมาแล้วอย่างไรคือในประมาณพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด ก่อนที่ท่านจะมรณภาพขณะนั้นท่านได้รับการแต่งตั้งให้เป็น สมเด็จพระราชาคณะแล้วนะครับ เป็นรัชสมัยของสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวแต่พระองค์ยังทรงเยาว์อยู่รัชกาลที่ห้า จึงจำเป็นต้องมีผู้สำเร็จราชการแผ่นดินนั่นคือสมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาสุริยวงศ์หรือว่าท่านช่วงบุญนาคอย่างที่ทราบกันว่าผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์มีบทบาทและอิทธิพลอย่างมากด้วยมีข่าวลือหนักเกี่ยวกับราชบัลลังก์ของรัชกาลที่ห้า สมเด็จพระจันทร์โตพรหมรังสีท่านได้จุดใต้กลางวันแสกๆเดินทางไปยังที่พักของผู้สำเร็จราชการซึ่งสมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์ท่านเคารพนับถือสมเด็จพระพุทธาจารย์โตอย่างมากจึง กราบถามว่าสมเด็จเจ้าประคุณท่านมีปัญหามีความคับข้องใจอย่างไรจึงได้จุดใต้เข้ามาพบทั้งๆที่เป็นเวลากลางวันแสกๆสมเด็จพระพุฒาจารย์ได้ตรัสตอบว่าเห็นบ้านเมืองมืดมนตามข่าวที่ได้รับมาว่าจะมีการยึดอำนาจ ในการที่จะไม่ให้มีกษัตริย์สืบราชวงศ์ ลูกศิษย์ลูกหาจำนวนมากได้เข้ามาเล่าให้อาตมาฟังเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วหลายเรื่องหลายราวมากจึงทำให้อาตมาภาพมีความรู้สึก ห่วงใยต่อบ้านเมืองต่อราชบัลลังก์จึงได้มาขออนุญาตพบท่านสมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์ในวันนี้ เมื่อได้รับ ฟังจากพระอาจารย์ที่เคารพนับถือ ถามเช่นนี้สมเด็จเจ้าพระยาบรมศรีสุริยวงศ์ก้มลงกราบและได้ให้คำมั่นสัญญาว่าตราบใดที่ข้าพเจ้ามีชีวิตอยู่จะดูแลรักษาราชบัลลังก์นี้ไว้ให้กับสมเด็จพระยุพราชได้ขึ้นครองราชสมบัติตามกฎมนเทียนบานราชประเพณีสืบต่อไปขอองค์เจ้าพระคุณสมเด็จอย่าได้วิตกกังวลไปเลยขอรับกระผม เมื่อสมเด็จ เจ้าพระยาได้ตรัสตอบให้เป็นคำมั่นสัญญาสมเด็จพระพุฒาจารย์โต ก็ทรงขอบใจและขอให้ช่วยดูแลบุคคลที่คิดไม่ดีไม่งามบุคคลที่คิดทำลายราชบัลลังก์ให้อยู่ในสายตาของสมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์ด้วยและขอให้ท่านถือคำมั่นสัญญานี้ไว้จนชั่วชีวิต มายุคปัจจุบันเราก็ยังเห็นหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนแห่งวัดป่าบ้านตาดเมืองอุดรธานี ตื่นขึ้นมาสิ่งแรกที่ท่านคิดก็คือเรื่องของการช่วยโลกไม่มีแม้แต่น้อยที่คิดเรื่องของตัวเองถ้าพระช่วยไม่ได้แล้วใครจะช่วยได้เล่า นั่นคือปณิธานอันสูงส่งและเปี่ยมไปด้วยความสง่างามของพระธรรมวิสุทธิมงคลหรือหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนแห่งวัดป่าบ้านตาด อริยสงฆ์ผู้มีเมตตาธรรมอันล้นเหลือต่อประเทศชาติและประชาชนผู้อุทิศสังขารชราของตนที่สมควรจะต้องพักผ่อนที่สัปปายะแต่กลับมาเพียรเที่ยวเทศนาให้คนในชาติรู้สึกและสำนึกถึงการเสียสละเพื่อประเทศชาติในยามที่ประสบกับภาวะวิกฤตเศรษฐกิจอย่างหนักเพื่อให้ทุกท่านนำมาประกอบการพิจารณาว่ากิจของสงฆ์คืออะไรเมื่อให้ท่านเปรียบเทียบแล้ว ท่านก็จะเห็นว่ามี พระหลายๆองค์หลายๆท่านที่เปิด เป็นสำนักหมอดูดูดวง เปิดเพื่อสร้างวัตถุมงคล ก็ไม่ทราบว่าอันนี้จะกล่าวว่าเป็นกิจของสงฆ์เพื่อช่วยชาติ เพื่อช่วยประชาชนได้หรือไม่การที่เปิดสำนักดูดวงหรือว่าปลุกเสกเครื่องรางของขลังนี้อันนี้ผมก็ยังหาไม่เจอว่ามีพุทธบัญญัติใดที่สามารถให้ทำได้นะครับ ก็รบกวนกดติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจให้เรา พูดคุยกันเลยครับที่ เฟสบุ๊ค จับยามตลาดขงเบ้งหรือว่า ไลน์ CNX หนึ่งร้อย สำหรับผู้ที่ชอบแก้วผงขามก็ที่ เฟซบุ๊ค ตลาดแก้วผงขามนะครับครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีครับ